สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับเต็กแสงจาก T Concept นะครับวันนี้ เรากลับมาพามาอัปเดตกันที่หน้างานแกรนด์พีโน่ศาลายาบรมราชชนนีนะครับไม่ต้องเดากันแบบให้ยุ่งยากเลยวันนี้ที่พามาอัปเดตวันนี้นะครับกลับมาอยู่ในช่วงของ Site Perfect นะครับผมจะพามาดูพามาชมหลังที่งานมันเสร็จสิ้นแล้วพร้อมส่งมอบเนี่ยว่าแต่ละอย่างเนี่ยสวยงามขนาดไหนนะตามผมมาดีกว่าคุณผู้ชมมาตามมา ก็วันนี้นะเรากลับมาแล้วกับการรีวิวครัวเสร็จสิ้นครัวหลังบ้านสวยๆแบบนี้นะซึ่งถามผมเนี่ยผมบอกตรงดีใจมากเลยเพราะว่าไม่ได้รีวิวงานครัวแบบนี้ นานมากแล้วคิดถึงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผู้ชมอาจจะบอกโอ้โหพาไปชมแต่งานอะไรไม่รู้สร้างคาเฟ่รีโนเวทปรับปรุงบ้านที่มันสเกลใหญ่ๆอ่ะแล้วไอ้ครัวเนี่ยงานต่อเติมครัวหลังบ้านทาวน์โฮมบ้านเดี่ยวบ้านแฝดเนี่ยยังรับทำอยู่ไหมนี่เลย นี่นะครับเราก็ยังรับทำกันอยู่ไม่ได้หายไปไหนคือเราเริ่มและเกิดมาจากครัวแบบนี้นะครับเราทิ้งไม่ได้เดี๋ยวท่านผู้ชมเนี่ยไม่มีครัวสวยๆที่บ้านท่านไม่ได้พาไปดูสวยๆอย่างนี้นะครับฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะพากลับมาชมกันไองานต่อเติมครัวหลังบ้านแบบนี้ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันดีกว่า มาครับคุณผู้ชมมารับชมแล้วก็อธิบายรายละเอียดครัวสวยๆผลงานจากเรากันดีกว่านะว่าเรามีอะไรให้บ้างนะครับโดยที่หลังเนี้ยผมอยากจะพามา present แบบโดยด่วนโดยเร็วเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าทุกอย่างที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเรียกได้ว่าครอบคลุมไว้ที่อยู่ในแพ็กเกจที่เราจัดการให้ทั้งหมดนะครับโดยสิ่งต่างๆเนี่ยลูกค้ามีเพิ่มเติมแค่เสาเข็ม ที่เดิมทีในแพ็กเกจเราให้เป็นเสาเข็ม6เหลี่ยม6เมตรแบบกลุ่มนะลูกค้าเลือกที่จะเปลี่ยนรับเป็นเสาเข็มไมโครพาย i18 แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของการก่อผนังโซนซักล้างฝั่งซ้ายเท่านั้นเองครับที่เหลือเนี่ย เป็นของที่รวมอยู่ในแพ็กเกจที่เราจัดการไว้ให้ทั้งหมดซึ่งผมบอกราคาเลยกันจะได้ไม่ต้องไปกักกันท้ายคลิปนะราคาหลังนี้ที่จบกันไปนะผมแอบบอกว่าไม่ข้าม 400,000 บาท แต่ทีเนี้ย 400,000 บาทเรามีอะไรกันให้บ้าง มาอธิบายพร้อมๆกันจะอธิบายอย่างละเอียดเลยว่าในแพ็กเกจสิ่งไหนที่เรามีให้และสิ่งไหนที่เราไม่มีอันดับแรกพูดถึงสิ่งที่ณตอนนี้ตาเรามองไม่เห็นก่อนนั่นก็คือพวกเสาเข็มฐานรากหรือเทพื้นหรือหลังคาหลังคาเห็นเนอะหลังคาเดี๋ยว insert ได้เอาเป็นว่าพวกเนี้ย ครบหมดนะครับสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยที่ผมพูดกล่าวไปข้างต้นครบหมดหรือสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้บริเวณรอบตัวผมเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ในแพ็กเกจรวมไว้ให้ท่านทั้งหมดแล้วไม่ได้มีการคิดตังค์เพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับกรณีที่เราจะคิดตังค์เพิ่มก็คือว่าพื้นที่หน้างานจริงของท่านพื้นที่ของบ้านท่านเนี่ยมันเกินจากระยะของแพ็กเกจที่เราระบุไว้ให้เท่านั้นเองแต่ก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะหมกเม็ดถ้ามันเกินพื้นที่เท่าไหร่เราจะแจงเป็นข้อๆเลยว่าพื้นเกินจากแพ็กเกจมากี่ตารางเมตรหลังคาเกินมากี่ตารางเมตรกระเบื้องเกินมากี่ตารางเมตรประมาณนั้นนะครับอันดับแรกเราเริ่มต้นกันที่สิ่งที่เห็นชัดเจนที่สุดเลยดีกว่าเคาน์เตอร์เนี่ย เคาน์เตอร์ในแพ็กเกจถ้าเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะครับเราจะให้เป็นตัว L หรือตัว I ก็อยู่ที่ท่านจะเลือกอยู่ที่ความชอบนะครับแต่ถ้าเป็นตัว I เนี่ยความยาวจบระยะกระเบื้องเนี่ยระยะเคาน์เตอร์เนี่ยมันจะอยู่ที่ 3.6 เมตรนะครับแล้วก็หน้าบานเนี่ยในแพ็กเกจมีให้ทั้งหมดนะครับองค์ประกอบก็จะประกอบไปด้วยหน้าบานคู่คือตัวนี้นะครับ2ชุดมันจะอยู่ภายใต้ซิงค์ล้างจานกับภายใต้เตาเราก็มีให้ ลิ้นชัก1ชุดเอาไว้เก็บช้อนส้อมถ้วยน้ำจิ้ม ก็มีให้1ชุดหรือ บานแก๊สนะครับที่เอาไว้เก็บแก๊สเพื่อให้ความเรียบร้อยในงานของครัวท่านเนี่ยมันมีมากขึ้นเราก็มีให้ ทุกอย่างเนี่ยมีให้ครบถ้วนหมด หรือแม้กระทั่งกระเบื้องหลายๆที่หลายๆ แหล่งอาจจะไม่รวมตัวกระเบื้องหรือวัสดุปิดผิวปูพื้นทั้งหลายนะครับแต่ที่เราไม่ใช่นะครับที่เรารวมกระเบื้องของงานเนี่ยที่ใช้ในงานทั้งหมดโดยที่ท่านเนี่ยสามารถไปเลือกได้เลยตาม modern trade ชั้นนำยกตัวอย่างเช่นโฮมโปรหรือบุญถาวรไปเลือกได้เลยชอบแบบไหนลายไหนเราจะ fix เพียงแค่ขนาดที่นำมาปูแต่ละที่แต่ละโซนเท่านั้นเองนะครับเพื่อที่มันก็จะเป็นการง่ายต่อการเลือกกระเบื้องและก็การตัดสินใจของท่านเองด้วยนะครับแล้วก็ทีนี้สิ่งที่เราไม่มีให้บ้างล่ะสิ่งที่เราไม่มีให้ก็อย่างเช่นเตา ฮูดดูดควัน และตู้แขวนนะครับเราไม่มีให้หมายความว่าเราไม่ได้ซื้อให้ท่านต้องเป็นคนจัดซื้อให้เองแต่การติดตั้งงาน set up ตรงนี้เราดูแลให้ทั้งหมดนะครับไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย นะครับแล้วก็มาเข้า step นักรีวิวกันเหมือนเดิมดีกว่าเริ่มจากพื้นนะ พื้นเนี่ยลองดูลองสังเกตระดับจบพื้นกันให้ดีนะครับอย่างกรณีนี้ถ้าเลือกระดับจบพื้นใหม่ของท่านได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่มีความตั้งใจว่าอยากจะจบพื้นประมาณไหนเราก็จะแนะนำให้ได้โดยปกติเนี่ยการจบพื้นนะครับจะอ้างอิงจากระยะก้าวของท่านเอง ระยะที่เหมาะสมก็คือต่ำจากตัวบ้าน5เซนหรือต่ำจากตัวบ้าน10เซนนะครับคือตรงไหนสังเกตตรงไหนนี่คือตรงนี้นี่คือพื้นใหม่เรานี่คือพื้นตัวบ้านไอ้คำว่าจบต่ำจากตัวบ้านก็คือว่าให้เอาระดับตัวบ้านเนี่ยลบลงไป5เซนหรือ10เซนตามที่ผมแนะนำไปนั่นเองพอเราได้ระดับพื้นที่พอใจแล้วเราก็ทำการปรับพื้นปูกระเบื้องกันได้เลยนะครับสิ่งสำคัญต่อมาคือพวกฝา service ล่ะบางท่านกังวลเป็นอย่างมาก แล้วเดิมทีพี่มีบ่อบำบัดน้ำเสีย มีบ่อดักไขมัน แล้วเวลาน้องทำไปเนี่ย จะทำให้พี่เป็นแบบไหนจะจบแบบไหนใช่ไหม ก็คือแบบนี้เลยนี่นะครับ พวกฝา clean out สแตนเลสแบบนี้นะครับ เราจะอ้างอิงมาจากตำแหน่งของถังเดิมของท่าน นะครับ ในบางจุดเนี่ย ที่มันเป็นฝาบ่อพักก็จริงนะ แต่มันดันอยู่ในบริเวณในครัวของท่านเนี่ย เราก็จะแนะนำลูกค้าว่าอยากจะได้เป็นแบบเดิมไหมเราก็ทำให้ได้นะ แต่ไม่แนะนำเพราะบางทีมันอาจจะมีกลิ่นท่อกลิ่นอับของท่อนะ ไม่ใช่กลิ่นเน่าของสิ่งปฏิกูล เป็นกลิ่นอับของท่อเนี่ยอยู่บ้าง ฉะนั้นผมแนะนำว่าปิดเป็นฝา clean out แบบนี้ไปเลยดีกว่า มันจะป้องกันกลิ่นได้ดีนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ service ยาก สามารถขันน็อตเนี่ยสองตัวเองเปิดมาเจอบ่อแล้ว ซึ่งผมบอกเลย service ได้ง่ายกว่าฝารูปแบบเดิมอีกที่เป็นฝาล็อกพลาสติกอันใหญ่ๆนะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ พอถัดขึ้นมากลับมา เคาน์เตอร์ของเรากันต่อ โดยปกติเราจะปูกระเบื้อง top เคาน์เตอร์เนี่ยเป็นกระเบื้องแกรนิโตธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่หลังนี้ลูกค้าเพิ่มเติม option กันสักหน่อยนะครับ ลูกค้าเลือกที่จะซื้อหินแกรนิตแท้ๆนะครับ สั่งตัดมาให้เราลบเหลี่ยมลบคมกันมาแล้ว เราก็ดูแลเรื่องของการติดตั้งงานติดตั้งให้เพียงแค่นั้นเองครับ อย่างที่เห็นแหละคือพอเป็นหินแกรนิตแท้ๆเนี่ยมันจะสวยกว่า จริงๆ ในเรื่องของเนี่ย ลาความลึกเอย curve ที่ยื่นออกมาการจบมุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าถามว่าการปูกระเบื้อง top แบบเดิมมันไม่สวยขนาดนั้นเลยเหรอ สู้หินแบบนี้ไม่ได้เหรอ สวยไม่แพ้กันหรอกคุณผู้ชมนะ ขึ้นอยู่ที่ฝีมือของช่างที่ทำเท่านั้นเองว่าจบคิ้วมาแล้วเนียนตาขนาดไหนเท่านั้นเองนะครับ พอไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ ไล่ขึ้นไปก็จะเป็นในเรื่องของกระเบื้องผนังละ กระเบื้องผนังเนี่ย บางท่านอาจจะเข้าใจผิดหรือถกเถียงกัน ดูบางคลิปก็เต็มห้องเลยบางคลิปทำไมปูแค่นี้ ต้องบอกอย่างนี้เราจะอ้างอิงตามแพ็กเกจของเรานะครับ ซึ่งเรามีให้เลือกหลายแพ็กเกจ อย่างเช่นแพ็กเกจที่เป็นทาวน์โฮมหลังมุมหรือหลังกลางเนี่ยจะเป็น pattern เดียวกันคือ ปูกระเบื้อง 3 ด้าน 3 ด้านหมายความว่า ด้านที่ผนังก่อใหม่นะครับ เราก่อเพิ่มเติมไปแต่ฝั่งตัวบ้านเนี่ยเราจะนับเป็นผนังเดิมเราไม่ได้ปูให้นะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีแพ็กเกจบ้านเดี่ยวบ้านแฝดเราจะปูกันแค่นี้เลย แค่ระยะเคาน์เตอร์ก็เพียงพอแล้ว เพราะอะไรใช่ไหมเพราะว่าพื้นที่มันเยอะมากครับ กรณีเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดเนี่ยพื้นที่มันเยอะมาก คือถ้าเราปูหมดเลย ปูหมดเลย แล้วไปเลือกลายที่มัน ไม่เหมาะอ่ะลายที่มันดูแล้วมันลายตาหรือลายที่มันเยอะจนเกินไปทำให้มันไปกลบดีไซน์ของกระเบื้องอื่นๆ โซนอื่นๆนะผมว่ามันจะทำให้ดูเลี่ยน และที่สำคัญตอนท่านทำความสะอาดหลังที่มันงานมันเสร็จไปแล้วเนี่ย ก็หมดวันนะผมว่าถ้าไล่เช็ดกระเบื้องพวกนี้นะทั้งห้องเนี่ยก็หมดวัน วันนั้นเนี่ยเสียแรงไปแบบ หมดเลย พลังงานเนี่ยหมดตัวแล้วนะครับ ไล่ต่อมา พวกงานระบบไฟพวกนี้เราก็มีให้ครบครันภายในแพ็กเกจนะครับ โดยปลั๊กเนี่ยเราจะมีให้ 3 จุดนะครับ สวิตช์เนี่ยก็มีให้ครบ เดินระบบไฟไปใหม่เนี่ยจะแยกสวิตช์แบบนี้ให้มันง่ายดายในการใช้งานก็ได้นะครับ หรือจะจ้ำรวมเดิมกับระบบเดิมของตัวบ้านก็ได้ เพราะว่าบางบ้านเนี่ยสวิตช์อยู่ด้านในบ้านเปิดอาจจะสะดวกกว่า อยากได้ตามเดิมก็เราก็คงไว้ให้ หรือบางท่านบอกแยกไปให้พี่เลย มันจะได้ชัดเจนเนี่ยไฟครัวไฟซักล้างก็ได้เช่นกันขอเพียงแค่แจ้งความต้องการเท่านั้นเองครับ สิ่งสำคัญต่อมาคือหลังคาเนี่ยวัสดุมุงหลังคาใช่ไหมถ้าในแพ็กเกจนะครับเราจะให้เป็นเมทัลชีตฉนวน PE นะครับในทุกแพ็กเกจนะเราจะยืนเป็นเมทัลชีตฉนวน PE แล้วถ้าพี่ไม่ชอบ PE พี่อยากเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมพี่มีงบเหลืออีกสามารถขยับได้ไหมน้อง ได้นะครับ ลูกค้าสามารถอัปเกรดหรือ add on ทุกวัสดุที่เรามีได้เลย อย่างเช่นพี่บอกว่าพี่ไม่ชอบ PE เสียงมันดัง อายุมันสั้น พี่อยากขอเป็น PU หรือไวนิลได้ไหมได้นะครับ เราก็บวกกันขึ้นไปตามจริงตามที่เราระบุ นะครับ เท่านั้นเองมันก็จะได้เป็นวัสดุตรงตามที่พี่ต้องการเลยนะครับ แต่ผมแนะนำแล้วกันว่าทำไมเราถึงอ้างอิงเป็น Metal Sheet PE คือหนึ่งเลยภายในครัว เรามีการทำฝ้าฉาบเรียบ เสียงมันจะ drop ลงได้ประมาณหนึ่งนะครับ เราก็พอจะประหยัดหรือทุ่นราคาลงมาได้ ก็เลือกเป็นแบบนี้ตามแพ็กเกจก็ได้ครับ ไม่จำเป็นแต่โซนซักล้างถ้าซีเรียสเรื่องเสียงก็ไปอัปเกรดโซนซักล้างทั้งซ้ายทั้งขวาก็ได้นะครับผมพอถัดลงมาฝ้าฉาบเรียบที่เราเลือกใช้ก็เป็นฝ้าฉาบเรียบแบบปกติทั่วไปที่เขาทำกันเลยนะครับ ไม่ได้มีการ มีดีไซน์หรือ option ใดๆเพิ่มเติมพิเศษหรอก แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือพวกช่อง service พวกนี้ ช่องแสงน้องไม่ใช่ช่อง service มันคือช่อง service แบบปกตินี่แหละครับ ซึ่งมันควรมีไว้เพื่อที่เอาไว้ service ระบบไฟฟ้าภายใต้ ฝ้าหรือภายใต้หลังคาของเรานะครับ เพราะจุดต่อจุดจ้ำมันจะอยู่บริเวณด้านบนทั้งหมด แต่เราเลือกที่จะนำช่อง service ตรงนี้เปลี่ยนมันซะเปลี่ยนมันเป็นช่องแสง เพื่อที่ให้เพิ่มแสงเนี่ยในช่วงตอนกลางวันเข้ามาสู่ตัวบ้านของท่านได้ดี จะได้ไม่รู้สึกทึบหรืออึดอัดจนเกินไปเท่านั้นเอง สิ่งสำคัญที่ได้มาคือการประหยัดในเรื่องของไฟฟ้าส่องสว่างด้วย นะครับ ภายในครัวก็น่าจะจบครบถ้วนกันแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูซักล้างกันบ้างไหมพอพูดถึงซักล้างก็ลืมไปเรื่องนี้สำคัญนะครับสำหรับแพ็กเกจบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะ เราจะมีซักล้างให้อย่างเงี้ยนะครับสองฝั่ง แล้วบางท่านบอกเคยดูคลิปซักล้างมีฝั่งเดียวครัวยาวเบื้อยเลย อันนั้นนะครับท่านสามารถเลือกได้ ไม่จำเป็นว่าพอเราจัดแพ็กเกจให้นะเนี่ยทุกอย่างหรือแม้กระทั่งดีไซน์มันต้องเป็นไปตามแพ็กเกจไม่ใช่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะอิงตาม requirement ความชอบของลูกค้าเป็นหลักนะครับ บางท่านบอกพี่ไม่ได้อยากได้เลยซักล้างสองฝั่งเหลือฝั่งเดียวครัวยาวเลยได้ไหมก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งแบบครัวประมาณนึงซักล้างกว้างกว่าหน่อยได้ไหมก็ได้เช่นกันนะครับนะผมก็อยากจะแจ้งให้ทราบทีเนี้ยก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันต่อนะครับ นี่ ประตูเนี่ยถ้าเป็นบ้านแฝดเราจะมีให้ 2 ชุดแบบนี้นะครับ โดยดีไซน์เนี่ยนะครับเราก็พยายามดีไซน์ให้มันเข้ารับกับสไตล์ของครัวที่ลูกค้าเลือกนะครับ ดีไซน์หลังนี้เรียกได้ว่าเป็น modern luxury แล้วกัน ดูง่ายๆ ดูแล้วสบายตา clean clean เป็น plain นะครับ ไม่ได้ดูรกจนเกินไป หรือดูหวือหวาหรูหราจนเกินไปนะครับ เรียกได้ว่ามันเหมาะกับทุกยุคทุกช่วงสมัยแล้วกันสำหรับดีไซน์ modern นะครับมาพร้อมแล้วพาไปชมกันดีกว่านะครับ มาครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่บริเวณซักล้างฝั่งซ้ายของตัวบ้านกันแล้ว แต่ที่เห็นว่าซักล้างอะไรมันมีผนังปูนยื่นออกมาอย่างนี้เป็น curve อย่างนี้ประหลาดจังเลย ครัวหรือเปล่าแล้วน้องมาหลอกเซตภาพให้ว่ามาหลอกพี่หรือเปล่าว่ามันเป็นซักล้าง ไม่ใช่นะคุณผู้ชมดูตรงนี้ก็ได้ คือครัวเนี่ยมันจบไปตั้งแต่ก่อนประตูแล้ว พอสิ้นสุดประตูตรงนี้หลังประตูเนี่ยเป็นซักล้างทั้งหมด แต่ที่เราต้องทำผนังยื่นออกมาแบบนี้มารับเป็น curve แบบนี้ เพราะอะไรรู้ไหมมันมีเหตุผลกันอยู่นะครับ แต่ก่อนจะไปพูดถึงเหตุผลขออ้างอิงก่อนนะครับ อันดับแรกเนี่ยต้องบอกก่อนเราไม่ได้จะตำหนิหรือติติงใด ๆ กับแบรนด์ของทางโครงการนะครับ แต่พูดด้วยจากประสบการณ์ที่เราทำมาเนี่ยคือแบรนด์ AP เนี่ยพูดตรงๆนะครับ บริเวณพื้นที่หลังบ้านเนี่ยเขาจะเล็กและก็แคบไปสักหน่อยนะครับ ซึ่งทำให้เวลาเราดีไซน์หรือจัดวาง layout เนี่ยอาจจะยากในการจัดวางพื้นที่จัดสรรพื้นที่นะครับ แต่มันมีเหตุผลนะคุณผู้ชม เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะ บ้านของโครงการ AP เนี่ยเขาจะแถมครัวเป็นครัวเบาๆเนี่ยไว้ในตัวบ้านอยู่แล้ว เขาอาจจะมองในเรื่องของ แถมให้แล้วเนี่ยมีครัวแล้วอาจจะไม่ได้คิดว่าลูกค้าจะต่อเติมเพิ่มใด ๆ หรือเปล่านะครับ แต่พูดกันตามตรงนะ จากการใช้งานของลูกค้าเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับ ครัวที่แถมให้มันไม่เพียงพอ พอไม่พอต้องทำไงสำหรับสายที่ทำอาหารหนักๆอ่ะก็ต้องต่อเติมครัวเพิ่มถูกไหมครับ ฉะนั้นอ่ะพอต่อเติมครัวเพิ่มเนี่ยพื้นที่มันเล็กเนี่ยมันเลยยากในการจัดวางจัดสรรพื้นที่นั่นเองนะครับ ยิ่งหลังนี้นะ เราต้องอิงไปตาม requirement ของลูกค้าด้วย มันเลยยิ่งยากกันไปใหญ่ เพราะ requirement ของลูกค้าคือ อยากจะได้พวกเครื่องซักผ้าอะไรต่างๆเนี่ยไม่อยากให้มันอยู่ภายในตัวบ้าน อยากให้มันอยู่นอกตัวบ้าน แต่ไม่ได้ให้อยู่ในครัว เราก็บอกเอองั้นง่ายเลยก็ดีไซน์มาไว้โซนซักล้างแบบปกติทั่วไป ไม่เอาไว้ซักล้างพี่ก็กลัวน้ำมันจะสาดได้อีกใช่ไหมเพราะปกติเราทำซักล้างเนี่ยเราจะทำเป็นระแนงโปร่งบางตาใช่ไหมครับไม่ใช่เป็นการก่อผนัง ลูกค้าบอกกลัวสาดเดี๋ยวเครื่องซักผ้าพี่พังไวเลยจัดการเลยสถาปนิกเลยออกแบบไว้แบบนี้เลยนะครับ ก็ก่อผนังเพิ่มมารับ เครื่องซักผ้าไปซะเลยนะแต่ไม่ได้เพิ่มแค่ด้านหลังกั้นซ้ายด้วย เพื่อที่จะแบ่งกั้นโซนให้มันชัดเจน ป้องกันน้ำสาดได้ด้วย ที่สำคัญพวกระบบไฟเราก็ฝังและก็เดินไว้ในผนังทั้งหมดจะได้ดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่ก่อพื้นที่แค่นี้ จะให้เราเดินลอยง่ายๆนะไม่เอาเราเน้นความเรียบร้อยนะครับ ฝังทั้งหมดนะครับเหมือนผนังหลักของครัวเลยนะพอเสร็จตรงนี้ ก๊อกน้ำดีฟอร์เดนแล้วก็มีให้พร้อมนะครับเรียกได้ว่าท่านซื้อเครื่องซักผ้ามาเนี่ยขอให้มันเป็นตรงตามขนาดตามที่แจ้งเราไว้ก็พอนะนำมาติดตั้งเสียบปลั๊กเปิดน้ำต่อก๊อกปึ้งใช้ได้เลยซักผ้ากันได้ทั้งวันเลยสนุกเลยนะครับพอถัดจากโซนซักผ้าก็เป็นปกติทั่วไปแหละเหมือนซักล้างทั่วไปที่เราเคยพาไปรีวิวกันนะก็จะเป็นในเรื่องของแท้งน้ำซึ่งท่านลองทายกันเล่นๆดูแท้งใหญ่ขนาดนี้แล้วเอาเข้ามายังไงใช่ไหม นี่แหละทีเด็ด ยากมากนะครับต้องวางแผนให้ดีเลยว่างานอะไรจะเริ่มก่อนอะไรแล้วแท้งควรมาตอนไหนซึ่งถ้าถามว่าอุ้ยไม่ยากหรอกเอาแท้งเข้ามาก่อนเลยก่อนขอบผนังก็ได้เอ้าแล้วจะเก็บผนังยังไงคุณผู้ชมฮะใช่ไหมจะฉาบเก็บผนังยังไงจะทาสีเก็บสียังไงใช่ไหมครับฉะนั้นมันอยู่ที่การวางแผนการ planning เท่านั้นเองมันเลยสามารถทำได้นั่นเองนะครับส่วนระแนงโป่งบังตาไอเนี้ยไม่ได้พิเศษใดๆนะครับเพราะว่าเรามีให้อย่างนี้กับทุกหลังทุกแพ็กเกจอยู่แล้วที่เลือกรับนะแล้วถ้าไม่รับอ่ะ refund ได้ refund ได้หมดเลยในแพ็กเกจเนี่ยเราอิงไว้เป็น guideline ให้ลูกค้าเฉยๆเพื่อลูกค้าบางท่านเนี่ยเขาจะคุมกรอบงบประมาณของเขาที่เขามีนะครับแต่บางอย่างถ้าพี่ไม่ชอบอันนี้พี่ไม่อยากได้หน้าบานชุดนี้ refund คืนเงินกันไปนะครับพี่ไม่อยากได้เสาเข็มประเภทนี้ refund คืนเงินกันไปทุกอย่างคุยกันได้นะครับผมซักล้างฝั่งซ้ายก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูซักล้างฝั่งขวากันบ้างที่จะเป็นโซนที่เดินเป็นทางเชื่อมไปหาหน้าตัวบ้านได้นะครับมาตามผมมาดีกว่า นี่พอมาซักล้างฝั่งขวาเนี่ยอันดับแรกต้องพูดก่อนว่าการมีซักล้างสองฝั่งเนี่ยมันคือยังไงแล้วมันมีข้อดีแบบไหนใช่ไหมครับบางท่านก็จะบอกว่ามันมากเกินไปมันเยอะเกินไปเสียพื้นที่กินพื้นที่ของห้องครัว แต่จุดประสงค์การใช้งานหลักที่เราคิด ไว้นะครับก็คือว่าการที่มีซักล้างสองฝั่งแบบนี้คือฝั่งในเนี่ยนะครับอย่างที่เห็นเมื่อกี้เลยฝั่งในเนี่ยอาจจะเห็นได้ชัดเจนแท้งเองเครื่องซักผ้าเองระบบก๊อกระบบท่อระบายน้ำอยู่ตรงนั้นแทบจะทุกอย่างนะครับหมายความว่าโซนนั้นน่ะจะเป็นโซนที่จะใช้งานหลักเลยและจะเปียกจะเปื้อนได้เต็มที่กันให้ฝั่งในไปเลยแต่ฝั่งนอกเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นฝั่งที่ติดกับเพื่อนบ้านนะครับฝั่งที่โชว์ได้โชว์งานดีไซน์ได้ ในช่วงเวลาที่ไม่มีใครมาไม่มีเพื่อนมาหาใช้เป็นโซนตากผ้าเบาๆได้นะครับพวกชุดชั้นในอะไรต่างๆใช้ได้เลยและถ้าเพื่อนมาล่ะทีนี้พ่อแม่เราก็อยู่ด้วยภายในบ้านมีญาติผู้ใหญ่มาพอดีไม่อยากรบกวนท่านนะครับนี่เลยครับเปลี่ยนโซนนี้ลากราวตากผ้าออกไป นี่เก้าอี้แคมป์วางนี่นะครับเครื่องดื่มวางปึ้ง กลายเป็นโซนสันทนาการปาร์ตี้กับเพื่อนๆได้เลยนะครับโดยรอบด้านก็มีการตกแต่งระแนงโป่งบังตาให้แบบสวยงามเลยอาจจะตกแต่งด้วยไม้ประดับ ก็กินกันเพลินๆนะชมนกชมไม้ชมระแนงสวยๆจาก T Concept ได้อีกด้วยนะครับโซนถัดมาสิ่งถัดมาที่เราอยากจะรีวิวก็จริงๆไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะแล้วเพราะว่าพาไปชมพาไปดูกันบ่อยมากนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนี่ยท่อระบายน้ำฝนเรามีให้ครบถ้วนอ้างอิงการรับน้ำเนี่ยระบายได้ทันอย่างแน่นอนไม่ต้องกลัวล้นเข้าตัวบ้านใช้ท่อขนาดเท่าไหร่อะไรพวกนี้ไม่ต้องไปพูดถึงนะน่าเบื่อเกินไปพูดบ่อยมากหรือแม้กระทั่งเนี่ยการปูกระเบื้องลูกตั้งเนี่ยเราปูให้หมดการปูกระเบื้องลูกนอน จบจมูกบันไดแบบไหนเนี่ยน่าเบื่อผมบอกเลยพูดบ่อยมากนะครับท่านไม่เชื่อไปหาดูก็ได้คลิปก่อนๆคลิปเก่าๆแล้วอธิบายไว้หมดแล้ว นะครับผมสิ่งสำคัญต่อมา ซักล้างฝั่งนี้ก็ยังจำเป็นต้องมีระบบน้ำดีนะครับเผื่อว่ามีให้ใช้ดีกว่าไม่มีไม่งั้นอ่ะลองนึกภาพถ้ามันไม่มีต้องไปต่อสายยางฝั่งนู้นเหรอต้องไปเสียบสายยางในครัวให้แม่ลากมาโอ้โหเปื้อนอีกฉะนั้นฝั่งนี้เราก็จำเป็นต้องมีระบบน้ำดีไว้รอนะครับแล้วอีกอย่าง floor drain นี่ก็สำคัญไม่แพ้กันบางท่านบอกมันติดกับโซนข้างบ้านอยู่แล้วไม่ต้องกลัวน้ำระบายไม่ทันหรอกมีไว้เถอะเชื่อผมนะครับบางกรณีเนี่ยน้ำมันเยอะจริงๆเนี่ยจะล้างเนี่ยมันเปื้อนเนี่ยมันระบายไม่ทันจริงๆนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็มาดูตรงนี้นิดนึงครั้งที่แล้วก็พูดไปแล้วแหละแต่วันนี้อยากพูดอีกเพราะมันมีบางท่านบางคอมเมนต์อาจจะติงมาว่าการที่เราก่อผนังเว้นจากรั้วโครงการมาเนี่ย20 เซนแต่เรามีการเก็บงานโดยการก่อปิดข้างอย่างเงี้ยนะครับหรือปิดหัวแบบเนี้ยก็ไม่สามารถทำได้เช่นกันจริงๆผมบอกอย่างนี้ มันทำได้นะครับสิ่งที่ทางกฎกระทรวงหรือพรบควบคุมอาคารเนี่ยเขาระบุคือต้องเว้นเท่าไหร่เท่าไหร่หรือถ้าเราเว้นน้อยกว่าเนี่ยก็ต้องอ้างอิงตามระเบียบโครงการนะครับแต่ท่านทราบกันไหมว่าไอ้สิ่งสำคัญที่เขาบอกให้เว้นให้เว้นให้เว้นเนี่ย เว้นไว้ทำไมหรือเว้นเฉยๆกฎหมายระบุอย่างนั้นไม่ใช่นะครับสิ่งที่เขาบอกให้เว้นเพื่อที่ว่าป้องกันกรณีการเกิดอัคคีภัยนะครับ เพื่อไม่ให้มันลุกลามสู่เพื่อนบ้านแล้วเราถามหน่อยเราเก็บงานเนี่ย ระยะความสูงเนี่ยพอดีกับรั้วเวลามันเกิดอัคคีภัยหรือเกิดเพลิงไหม้เนี่ยมันต้องมาจากครัวสิครับมันต้องลุกลามจากผนังตัวนี้สิครับฉะนั้นเราทำตามทุกอย่างฉะนั้นอัคคีภัยหรือ อะไรต่างๆนะครับมันไม่ลามไปหาเพื่อนบ้านได้อย่างแน่นอนนะครับอย่าเข้าใจกันผิดนะครับผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ Site Perfect ก็จะประมาณนี้นะครับพามาชมพามาแบบให้ดูพอหอมปากหอมคอเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามีลูกค้าหลายๆท่านนะครับสอบถามกันเข้ามาจริงๆอันนี้ผมสอบถามจริงนะลูกค้าสอบถามจริงผมไม่ได้คิดคอนเทนต์ขึ้นมาเพื่ออยากจะให้มันมีคลิปได้ถ่ายทำมีคนถามจริงว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต่อเติมครัวแล้วเหรอเพราะว่าไม่เห็นมีคลิปงานรีวิวครัวเลยเห็นแต่พวกงานคาเฟ่สร้างบ้าน งานหลังใหญ่ๆสเกลใหญ่ๆแบบ 2-3 ล้านไอ้ครัวแบบนี้ไม่ทำเหรอทำสิครับแถมที่สำคัญนะทำสวยด้วยเป็นไงสวยจริงๆผมไม่ได้จะอวยตัวเองเราอาจจะไม่ใช่ที่หนึ่งนะแต่ว่าเราคือที่สุดเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วสนใจนะครับก็อยากจะได้เลยแบบนี้เลยครัวบ้านพี่เป็นแบบนี้เลยอยากจะได้แบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาเท่านั้นเองครับโทรมาเลยนะครับหรือว่าทักมาสอบถามในเพจก็ได้ที่ T Concept Development and Construction นะครับเราดูแลงานให้ตั้งแต่งานออกแบบเลยดีไซน์นะครับเขียนแบบเพื่อยื่นขออนุญาตก่อสร้างนะครับ Build in Renovate ต่อเติมหรือแม้กระทั่งงานสร้างบ้านหรืออาคารพักอาศัยย่อมๆนะครับเรียกได้ว่าเราดูแลให้ท่านได้ครบวงจรจริงๆนะครับฝากไว้ด้วยครับผมแล้วก็ฝากติดตามโปรโมชั่นดีๆเร็วๆนี้กันได้นะครับเดี๋ยวจะมีให้ท่านได้ร่วมสนุกกันอย่างแน่นอนนะครับอย่าเหมือนเดิมครับ T Concept ให้มากกว่าคำว่าต่อเติมครับบ้านคือความฝันให้ช่วยสานฝันให้คุณสิครับแต่ว่ายังไม่จบย้ำกันอีกครั้งนะครับเราไม่ใช่ที่หนึ่งแต่เราคือที่สุดครับขอบคุณครับบ๊ายบาย